แล้วอีกมุมนี้มุมหนึ่งที่ชอบ คู่พระคู่นาง ชวอน ชวาลฟสกี ชวอน หง ไม่ใช่ห่านนะหง ถ้าอยากเป็นหง เป็นหงไม่ได้ลงไปเป็นกา มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยงามนะคะ ออกกำลังกายก็สวยงาม ไปออกกำลังกายไปถ่ายรูปก่อน เป็นวิวมามุมนี้ มุมนี้เป็นมุมที่สวยงามนะคะ ออกกำลังกายจะถ่ายรูปก็ออกสู้ๆออกกำลังกายถ่ายด้านหน้าด้านหลัง สู้ๆออกกำลังกาย สู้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  ตอนนี้ตอนแรกมันก็เข้าไปนั่งเลย เข้าไปนั่งในตัว เข้าไปนั่งถ่ายรูปกัน อันนี้สวยมากเลยค่ะอันนี้สวย ต้นนี้สวยๆออกกำลังกายด้วย ชวอนชวอน มาออกกำลังกายมุมสวยงามกับนี่นะจ๊ะ หมุนหมุนหมุน หมุน หมุน หมุนหมุนหมุน ชอบออกกำลังกายเช้าๆมันได้ สิ่งสวยงามให้ฟังเสียงน้ำได้ ทำบุญเอาอาหารให้ปลาด้วยค่ะตอนนี้เนี่ย ตรงซุ้มนี้ก็จะเป็นดอกไม้ก็จะเลื้อย ออกแบบได้สวยงามนะคะ ซุ้มนี้เป็นประตู วิวาซุ้มนี้ดูดอกไม้ อู้ต้นนี้จะเป็นเครือขึ้นสูงๆดูสิ ออกดอกสวยงามนะคะถ้าแล้วก็จะเลื้อยไป ตรงประตูเดินไปสู่ประตู อาหารปลา เพื่อนๆเขาก็ออกกำลังกายกันค่ะ นะคะมีแต่มุมสวยๆใช่ไหม อันนี้ก็เป็นมุม เด็กเล่นก็สวย ตอนแรกก็จะว่าจะเอาหมู่บ้านนี้แหละพอดี นี่ก็ต้องคิดว่านี่มุมเด็กก็มีเด็กกับผู้ปกครอง มุมตรงตึกนั้นก็เป็นมุมที่วิวีมาใส่บาตรตอนเช้าๆเฉพาะวันเสาร์ใส่บาตรนะคะ หมู่บ้านนี้ เป็นหมู่บ้านสงบอบอุ่นมากก็เลยชอบสงบเพราะว่าโลกส่วนตัวมันสูง เราไม่ชอบไปวุ่นวายกับใคร มาชมพืชพันธุ์มุมสวนสวยๆนะคะเด็กๆก็ดีใจเด็กๆเขาก็ได้ เล่นของมุมสวยๆ ตอนแรกว่าจะเอาตรงนี้แต่พอดี เราต้อง เนาะมันก็เป็นหมู่บ้านที่ สวยอยู่แต่มัน เก่าแล้ว 40 ปีหมู่บ้านนี้แลนด์แอนด์เฮาส์ ของ top ในขอนแก่นก็จะมีแลนด์แอนด์เฮาส์มีศุภาลัยนะคะ ก็จะ top กัน นะคะ ก็จะมาเดิน ตอนนี้ก็ไปซื้อที่ใหม่แล้วอีก 3 เดือนวิจะย้าย